เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยู่กับ PF Level5 Channel นะครับผมวันนี้เนี่ยหลักๆพี่จะมาแจกโค้ดนะฮะสำหรับเกม Yulgang นะครับจุติยุทธภพเลือดใหม่ ถือว่ามีโค้ดกันมาค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลย ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเก็บเลเวลนะครับผมของเราในช่วงต้นเกมนะครับทั้งหมด 22 โค้ดด้วยกันนะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะครับผม เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆ ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไว หรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ โดยโค้ดทั้งหมดในรอบนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมมาจากกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เพจต่างๆ รวมถึงสตรีมเมอร์ต่างๆนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับได้ทั้งหมดมาเนี่ยก็ 22 โค้ดกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันก็จะมีของให้เราเนี่ยนำไปอัปเกรดตัวละครเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกยานะครับต่างๆ ที่จะกินแล้วได้รับ EXP เพิ่มขึ้นนะครับผม 20%นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของยา buff ต่างๆนะครับที่จะช่วยทำให้ตัวของเราเนี่ยเก่งขึ้นแรงขึ้น แล้วก็ฟาร์มได้ง่ายขึ้น สบายขึ้นนะครับแล้วก็พวกยันตีบวกอีกอื่นๆ เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมีโค้ดมาแจกให้กับเพื่อนๆทุกคนทั้งหมด 22 โค้ดด้วยกันเหมือนที่บอกก่อนหน้านี้นะครับผมและนอกจากนี้เองนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะเก็บเลเวลนะครับผมแล้วก็บอททิ้งไว้ 24 ชั่วโมงก็อย่าลืมไปใช้งานตัวของ UgPhone กันด้วยละกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับทีนี้เนี่ยเรามา ดูนะครับผมว่าตัวของการเติมโค้ดเนี่ยจะสามารถเติมได้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้เติมไปแล้วเนาะเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เติมกันนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าวิธีเติมโค้ดเติมยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยก็ให้ดูทีละโค้ดนะครับผมแล้วก็วิธีการเติมไปทีละอันภายในคลิปนี้กันเลยละกันเนาะอันดับแรกนะครับ เปิดมาที่ตรงแถบด้านบนตรงนี้เลยนะครับผมและเขาจะมีตัวของไอคอนที่เขียนว่ากิจกรรม ตรงนี้อยู่นะครับ ให้เรากดไปที่กิจกรรมตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีตัวของกิจกรรมเนี่ยเยอะแยะมากมายให้กับเราเลย หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับผมเลื่อนลงมาก็จะมีปุ่มที่เขียนว่ารหัสแลกซื้ออยู่นะครับ ตรงนี้เองนะครับก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ยจะต้องนำมาเติมโค้ดนะครับผม โดยโค้ดแต่ละโค้ดเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ มากันที่โค้ดแรกกันก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวของโค้ด Hot Yulgang นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโค้ดแรกเนาะถ้าได้แล้วก็กดใส่นะครับ กดแลกไปให้เรียบร้อยเลยเนาะซึ่งผมก็ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครแบบว่าดูไม่ทันก็แนะนำว่าให้ stop คลิปเอาไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามเนาะ ถัดมานะครับก็จะเป็นโค้ดที่2นะครับ จะเป็นโค้ด Hot Thailand นะครับผม ต่อมาโค้ดที่3นะครับ โค้ดที่ 3 ก็จะเป็น Hot ปุ๊กอ่านว่าปุ๊กหรือเปล่า น่าจะปุ๊ก <laughs> อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนี่ก็จะเป็นโค้ดที่3นะครับ ถัดมานะครับโค้ดที่4นะครับก็จะเป็นตัวของ Hot แต้วนะครับผม อ่ะโค้ดที่4นะครับ โค้ดที่5นะครับผมจะเป็น VIP 555 นะครับ โค้ดที่6ครับจะเป็น VIP 777 ถัดมาโค้ดที่8นะครับ VIP 888 นะฮะ โค้ดที่9นะครับ VIP 999 ต่อมาก็จะเป็นโค้ดที่10นะครับผม SVIP 555 โค้ดที่11นะฮะ SVIP 888 โค้ดที่12 SVIP 999 โค้ดที่13จะเป็น TS 555 โค้ดที่14ครับ TH 888 โค้ดที่15จะเป็น TH 999 โค้ดที่16ครับ Love 666 ต่อมาโค้ดที่17 Love 888 โค้ดที่10เท่าไหร่ละ น่าจะ17 18 หรือ 19 ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Love 999 นะครับ โค้ดต่อมานะครับจะเป็น Hot J ต่อมานะครับจะเป็น Hot Look Bass นะฮะ ต่อมานะครับจะเป็น Hot MRS โค้ดต่อไปนะครับจะเป็นโค้ด Hot นักลาส แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นโค้ดของ Hot GI นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดทั้งหมดแล้วนะครับที่ผมเนี่ยได้รวบรวมหามาให้เพื่อนๆทุกคนกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดเหล่านี้เนี่ยก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยละกันนะครับหลังจากใส่โค้ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถมารับของรางวัลได้ที่จดหมายด้านขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถรับของรางวัลได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีโค้ดอื่นอีกนะครับสำหรับคนที่แบบลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมแล้วก็สามารถไปรับได้ที่หน้าเว็บลงทะเบียนล่วงหน้าเนาะก็อย่าลืมไปใส่โค้ดเหล่านั้นด้วยละกันนะครับผมสำหรับโค้ดทั้งหมดของเกม Yulgang ก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนใครที่สนใจในการเล่นเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับผมและอยากจะเล่นอาชีพกระบี่นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับผมรอผมเนี่ยใช้เวลาสักประมาณ 1-2 วันก่อนละกันเนาะเดี๋ยวจะมาทำคลิปของไกด์กระบี่ให้ละกันนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะพูดถึงตัวของกระบี่เนี่ยในแง่ลบในช่วงต้นเกมค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัวละครของมันค่อนข้างบางนะครับแต่บอกเลยว่า damage มันเนี่ยก็ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมแล้วมันก็ไม่ได้บางมากจนเกินไปด้วยนะครับเล่นสบายๆนะครับเรื่องของปราณของอะไรเนี่ยจะมี skill แบบไหนอัพปราณยังไงบ้างเดี๋ยวเราก็จะมาไกด์กันให้ฟังละกันนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปเนาะถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang กันด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะมาเล่นด้วยกันผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 5 นะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถสร้างตัวเพิ่มได้นะครับก็อาจจะต้องรอให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาเปิดสร้างตัวก่อนและถ้าหากว่าอยากจะตามมาเล่นด้วยกันเนี่ยก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 5 ฝ่ายอาธรรมนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน